ครับผม อันนี้ก็เป็นท่งที่สองครับผม ต่อครับผม คลิปมันตัดเอง โอ้ ครับผม โอ้ วิวแบบงามเลยครับผม นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ อื้อหือ ยามเย็นครับผม แบบงามครับผม กะสิพาไปเบิ่งไฮ่สาครับผม ต้องย่างไปอีก นี่ครับ ครับผม อื้อหือ ทางย่างกะฮกครับผม เพิ่นทันได้มาตัดออก อึ๊บ โอ้ เบิ่งวิวครับผม ก็เริ่มเกิดงามแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เกิดแล้ว ผมอยากมาเบิ่งน้ำอยู่สาซื่อว่ามีน้ำบ่ครับผม ก็ย่างอ้อมมาเลย เพราะว่าน้ำคลองเต็มเลยครับผม ตอนแรกบ่มีน้ำเด้อยู่คลอง ครับผม โอ้ น้ำเพิ่มมาอยู่ครับ เพิ่มมาเกือบเคิ่งนะครับ มีน้ำอยู่ครับ ฝนตกแถวนี้ก็เฮ็ดให้น้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม วิวนี่ นี่ ครับผม กะสำหรับวันนี้กะมีส่ำนี้แหละครับผม กะพามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับผม กะเบิ่งรอบๆ ครับ กะสำหรับคลิปนี้กะมีส่ำนี้แหละครับผม ถ้าชมแล้วกะ ถ้าชอบ ถ้าใช่กะอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยครับผม แล้วกะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมด้วยครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ